ของตัวเองแบบสุดโต่งมักจะคิดว่าตัวเองดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าคนอื่นๆอยู่เสมอจนไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและมักจะเชื่อในความคิดของตัวเองเพียงเท่านั้นเรียกง่ายๆก็คือคนแบบนี้มักจะคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกจะปฏิเสธทันทีเมื่อคนอื่นแสดงความคิดเห็นที่ต่างไปจากตัวเองการเถียงกับคนแบบนี้ไม่ว่าเราจะมีข้อมูลหรือว่าเหตุผลที่ดีหรือว่าถูกต้องมากแค่ไหนก็ไม่เป็นผลพวกเขามักจะหาเหตุผลที่ตัวเองเชื่อมั่นมาหักล้างจนทำให้การเถียงกันในวันนั้นไม่จบไม่สิ้น สอง คนที่เอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ใช้เสียงดังกลบเกลื่อนคนที่มักจะใช้อารมณ์นำเหตุผลไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่มักจะใช้ความก้าวร้าวหรือว่าเสียงที่ดังเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองจะไม่ยอมรับฟังข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นการเถียงกับคนแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือบางครั้งอาจจะบานปลายจนเกิดความขัดแย้งดังนั้นการพูดคุยกับคนประเภทนี้ในช่วงที่เขามีอารมณ์ที่ร้อนอยู่นั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงควรจะรอให้เขาอารมณ์เย็นก่อนหรือไม่ก็เดินหนีออกจากการสนทนานั้นไปซะดีกว่าเพราะบางครั้งเราก็ควรจะปล่อยผ่านไปในบางกรณี สาม คนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอคนแบบนี้มักจะไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดแม้ว่าในครั้งนั้นจะมีหลักฐานหรือว่าเหตุการณ์ที่ชัดเจนที่บ่งบอกว่าเขานั่นแหละคือคนผิดแต่พวกเขาก็จะพยายามหาข้อแก้ตัวข้ออ้างเหตุผลต่างๆนานาเพื่อมาหักล้างความผิดของตัวเองการเถียงกับคนแบบนี้จึงเป็นเรื่องที่เสียเวลามากมิหนำซ้ำยังอาจทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจถึงแม้ในครั้งนั้นเราจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าในเวลาต่อมาเขาก็จะพยายามมาหาข้อโต้แย้งใหม่เพื่อเอาคืนให้ได้จงจำไว้ว่าเสือจะไม่ยอมลดตัวไปกัดกับหมาดังนั้นคุณควรจะเป็นเสือและ สี่ คนที่ไม่เคยยอมรับความผิดรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองคนพวกนี้มักจะพยายามเปลี่ยนหรือว่าบิดเบือนข้อมูลไปเรื่อยๆยิ่งเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบพวกเขาจะพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยหรือพูดจาวกไปวนมาบางครั้งอาจกล่าวหาหรือว่าโยนความผิดนั้นให้กับคนอื่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจทำให้การเถียงกันในครั้งนั้นวนอยู่กับที่ไม่มีอะไรคืบหน้าและก็หาข้อสรุปไม่ได้การโต้เถียงกับคนแบบนี้จะทำให้คุณเสียเวลาแล้วก็เสียพลังงานเป็นอย่างมากบางครั้งการเถียงหรือว่าการโต้แย้งกับคนบางประเภทมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยอาจจะทำให้เราเสียเวลาเสียพลังงานแล้วก็เครียดยิ่งกว่าเดิมซะด้วยซ้ำหากพบว่าเราจำเป็นที่จะต้องโต้แย้งกับคนประเภทนี้ควรจะหาทางหลีกเลี่ยงหรือบางครั้งก็เงียบไปซะหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้ปรับเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาให้มันดูสร้างสรรค์มากขึ้นการรู้จักปล่อยวางและไม่เสียเวลากับคนที่ไม่พร้อมจะรับฟังอะไรจะช่วยให้เรารักษาความสงบสุขและรักษาความสงบภายในจิตใจได้แล้วทุกท่านล่ะคะเคยเถียงกับคนสี่ประเภทนี้หรือเปล่ายังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ